เลขเด็ดคนวางเลขสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและท่านผู้ติดตามทุกท่านนะคะ คลิปนี้ค่ะเรากลับมาพบกับแนวทางหวยไทยนะคะ หรือหวยรัฐบาลนะคะ ประจำวันที่ 2 พฤษภาคม 2567 กันนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปหวยไทยนะคะ ที่จะออกทุกวันที่ 1 และวันที่ 16 ของทุกเดือนนะคะ ดิฉันก็จะลงแนวทางให้กันเป็นประจำในช่องนี้นะคะ ซึ่งเป็นช่องสำรองนะคะ ที่จะลงแต่หวยไทยเท่านั้นนะคะ ส่วนช่องหลักคือช่องคนวางเลข Channel ช่องนั้นจะลงให้แต่หวยฮานอยและหวยลาวค่ะ ช่องนี้เป็นช่องสำรอง เผื่อถ้าช่องหลักมีปัญหาจะได้ตามหากันเจอ แต่ต้องลงคลิปไว้บ้าง ถ้าไม่ลงเลยเดี๋ยวโดนปิดช่องนะคะ ดิฉันก็เลยเอาหวยไทยมาลงที่ช่องนี้ ต้องขออภัยสำหรับท่านที่จะต้องย้ายไปดูช่องนั้นช่องนี้หลายๆช่องนะคะ ต้องขออภัยนะคะ และก็มาดู งวดที่แล้วนะคะ งวดที่แล้วต้องขออภัยค่ะ งวดที่แล้วให้เด่น 7 และรอง 5 นะคะ หวยออก 598 ล่าง 79 นะคะ ไม่เข้านะคะ ไม่เข้า เข้าแค่เด่นและรองอย่างเดียวคือเด่น 7 นะคะ ก็ดันไปเป็นหลัก 10 ข้างล่างนะคะ แต่จริงๆตารางนี้ดิฉันขอเน้นข้างบน และเข้าที่รอง 5 นะคะ ดันไปเป็นหลักร้อยจึงไม่ได้ค่ะ ในตารางสถิติก็มาแค่เด่นและรองเท่านั้นนะคะ เลขอื่นไม่มาเลยนะคะ ต้องขออภัยสำหรับ ในงวดที่แล้วนะคะ หลุดค่ะ ต้องขออภัยอีกครั้งนะคะ เรามาดูตารางสถิติ ของหวยไทย ใน งวดนี้กันนะคะ ต้องขออภัยสำหรับ งวดที่แล้วอีกครั้งนะคะ ตัวเลขในตารางนะคะ ก็จะมีเลข 5 7 2 4 3 1 ค่ะ 5 7 2 4 3 1 นะคะ เป็นตัวเลขที่ทางช่องเก็บสถิติได้ค่ะ ไม่ได้ใช้วิธีการคำนวณนะคะ จึงไม่มีสูตรค่ะ ต่อไปจะเป็นเด่นและรองของหวยไทยในงวดนี้ค่ะ เด่นในงวดนี้นะคะ ก็จะเป็นเลข เด่น 7 ค่ะ และรอง 4 นะคะ เด่น 7 อีกแล้วนะคะ เด่น 7 และรอง 4 นะคะ ตัวเลขที่ทางช่องนำเสนอเกิดจากการเก็บสถิตินะคะ ไม่ได้ใช้วิธีการคำนวณค่ะ จึงไม่มีสูตรนะคะ ต่อไปจะเป็นชุดเด่นชุดกันค่ะ ก็จะนำมาจากตารางนี้นะคะนำมาจับคู่วินกันค่ะ ท่านที่จับเป็นค่ะนำไปใช้ได้เลยนะคะ ท่านที่จับไม่เป็นดิฉันขออนุญาตจับคู่ให้ค่ะ และเดี๋ยวก็ตัดชุดวัดใจให้ด้วยนะคะ และเดี๋ยวหลังจากตัดชุดวัดใจแล้วก็จะตัดให้น้อยชุดลงไปอีกนะคะ แต่ต้องขอเตือนนะคะว่าชุดวัดใจที่ตัดให้จะตัดให้ตามสถิติที่เด่นมาที่สุดค่ะ เด่นมายังไงตัดให้ตามนั้นนะคะ ยิ่งน้อยชุดเท่าไหร่คุณผู้ชมต้องรับกับความเสี่ยงเท่านั้นนะคะ แล้วก็ทางช่องนะคะ ไม่เคยไปเปิดกลุ่มที่ไหนนะคะ ให้ หวยทาง YouTube เท่านั้นนะคะ ซึ่งจะมี2ช่องก็คือช่องนี้นะคะ ช่องคนวางเลข Channel และช่องเลขเด็ดคนวางเลขคือช่องนี้นะคะ จะเป็นช่องสำรองของช่องคนวางเลข Channel ค่ะ ซึ่งก็จะลงให้แต่หวยไทยนะคะสำหรับช่องนี้ ไม่มีการไปเปิดกลุ่มที่ไหน ไม่มีการไปแปะเลขบัญชีเพื่อเรียกรับเงินจากใครนะคะ ชุดเด่นของ หวยไทยนะคะ หวยรัฐบาลนะคะ ตัวเลขสามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ และสำหรับท่านที่ไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องค่ะ โปรดกดติดตามนะคะ และกดกระดิ่งค่ะ เพื่อรับการแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยค่ะ ชุดวัดใจนะคะ จะอยู่ในชุดเด่น 5 ชุดค่ะ และอยู่ในชุดกัน 1 ชุดนะคะ 5 ชุดก็จะมีชุด 75 72 74 45 42 ค่ะ 5 ชุดนะคะ 75 72 74 45 และ 42 ค่ะ 5 ชุดปัจจัยที่อยู่ในชุดเด่นนะคะ เดี๋ยวดิฉัน จะตัดชุดปัจจัยให้แล้ว เดี๋ยวตัดให้น้อยชุดลงไปอีกนะคะ เดี๋ยวจะวนกลับมาหลังจาก ชุดกันแล้วนะคะ ต่อไปเป็นชุดกันนะคะ ก็จะมีชุดปัจจัยอยู่ด้วย 1 ชุดนะคะ แล้วก็ต้องขอเตือนคุณผู้ชมกันอีกครั้งค่ะ ดิฉันให้ตัวเลขนะคะ เพื่อความบันเทิงค่ะ เพื่อเป็นแนวทางนะคะ และให้ฟรีนะคะ คุณผู้ชมต้องนำไปใช้อย่างมีสตินะคะ อย่าทำให้ตัวเองลำบากค่ะ เอาแค่พอสนุกสนานกันนะคะ ชุดปัจจัยอีก1ชุดค่ะ ก็จะเป็นชุด 52 นะคะ ชุด 52 ค่ะ ต่อไปดิฉันจะตัดให้เหลือน้อยชุดลงไปอีกนะคะ แล้วก็ ตารางนี้ก็อย่างที่บอกไว้นะคะ ยังคงเน้นที่บนนะคะ ตารางนี้ขอเน้นที่บนอยู่นะคะ แต่ก็อย่าลืมกันที่ล่างด้วยนะคะ แล้วก็ อย่าลืมกลับค่ะ เพราะว่าดิฉันไม่ได้ปักหลักให้นะคะ เพราะว่าถ้าเป็นตามสถิติจะกลับ จะ ต้องกลับตัวเลขด้วยค่ะ เพราะไม่สามารถปักหลักให้ได้ แต่ถ้าเป็นระบบการคำนวณนะคะ สูตรคำนวณนะคะ ก็จะสามารถปักหลักได้ แต่อันนี้จะเป็นแบบเก็บสถิติ เพราะว่าตอนนี้สูตรคำนวณไม่มีเวลาทำจริงๆค่ะ มีแต่แบบเก็บสถิตินะคะ ชุดที่ค่อนข้างเด่นในงวดนี้ ชุดที่เด่นที่สุดใน 3 ชุดนะคะ ก็จะเป็นชุด 75 72 นะคะ 75 72 นะคะ และ 52 นะคะ ซึ่งอยู่ในชุดกันนะคะ เลขค่อนข้างแปลกนะคะ ในงวดนี้ แต่อันนี้คือเด่นที่สุดนะคะ 75 72 และ 52 ค่ะ 3 ชุดนี้ที่ค่อนข้างเด่นที่สุดในงวดนี้นะคะ ดิฉันให้ตามสถิตินะคะ ถ้ามันผิดถูกประการใดต้องขออภัยคุณผู้ชมไว้ล่วงหน้าเลยนะคะ ดิฉันทำตามสถิติค่ะ ไม่สามารถบอกได้ว่ามันจะออกตรงตามนี้ไหมแต่สถิติมันเดินมาแบบนี้นะคะ ต้องขออภัยคุณผู้ชมไว้ก่อนนะคะ ถ้าผิดถูกประการใดนะคะ ก็ให้ตามสถิติค่ะ อย่าลืมนะคะชุด 75 72 และ 52 นะคะ ที่ค่อนข้างเด่นในงวดนี้ และก็ไม่ปักหลักนะคะ คุณผู้ชมต้องกลับตัวเลขด้วยนะคะ และขอเน้นที่ข้างบนเช่นเดิมค่ะ แต่อย่าลืมกันที่ข้างล่างนะคะ ตามนี้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ ขอทุกท่านโชคดี สวัสดีค่ะ